แรปโยกแรปโยกโยแรปโยกแรปโยก <laughs> แรปโยกแรปโยก <laughs> โอ้ มันจะโยกอะไรขนาดนั้นวะ
この瞳は鮮やかに今君しか知らない。踏み込んで目覚める世界へ。
ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่เราสู่ typegame นะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ARK Survival Evolved ใน part ที่ 5 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อยากจะบอกว่ามีข่าวร้ายมากๆ ก็คือบ้านโดนเจาะ ไทกี้ตาย คือไม่เหลือเลยเลย ของลังเลิงนี่โดนพังหมดฮะ ของเอาไปหมด อันนี้น้องเขาก็มาทำไว้ให้นะฮะ ก็โอเค คือโอเคอ่ะ น้องเขาดีนะ แล้วก็มีเพื่อนน้องอีกคนนึงนะฮะ ถือว่านี่เป็นแขกรับเชิญได้เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีนะฮะเพื่อนบ้านที่ดีนะ เอาของมาให้โอเคอยู่วันนี้เราก็จะมาทำบ้านนะฮะ ที่ตั้งหลักๆเลยทำบ้านแล้วก็ น่าจะเป็นล่าสัตว์นะฮะ คงจะไม่จับสัตว์แล้วคลิปนี้จับจนเบื่อนะฮะ เอาไว้แบบว่า โปรเจกต์ยักษ์จับสัตว์ใหญ่ๆอะไรเนี้ย เราไม่จับพวกยิบย่อยอีกแล้ว พอกันทีฮะ เราจะมาดูว่าไอหัวค้อนเนี่ย อานมันใช้ได้ตอนไหน ไม่มีว่ะ ไม่มีอ่ะ ไม่มี โอเค แล้วว่าเรายัง ต้นไม้ แล้วว่าเรายังจับไม่ได้นะฮะ อันนี้เราก็หาไม้เพื่อมาทำบ้านก่อน คือแบบเซ็งมากอะ อยากรู้อะ ใครแม่งมา ใครมาเจาะบ้านเนี่ย คือถ้าเป็นสัตว์นี่คือบ้านต้องพังหมดเลยครับ ถ้าเป็นคนมันจะเจาะจงมาก มันจะเอาแค่นั้น โอ้ย จะเลอตลอดเลยว่ะ จะเลอ โอเค เราก็ต้องมาซ่อมบ้านก่อนเลย ก่อนอื่นเลยนะฮะ โอ้ เซ็งมากๆเลยอะ ต้องเหมือนทุกคลิปต้องมาเริ่มใหม่ฮะ แต่ยังดีอ่ะ มันยังเหลือซากไว้ให้ โอเค เราจะตัดไม้ไปเรื่อยๆฮะ ได้ น่าจะ foundation สัก 8 อันนะ กำลังดี มีน้องช่วยหาไม้ด้วย น่าจะไวขึ้นนะฮะ อ้าว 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 เพื่อนเราเป็นไร เป็นลมเหรอ
เล่นไทกี้
อ๋อ สดว่างั้น
อยากจับไท
อยากจับไทกี้ด้วย อย่าเพิ่งรีบจับเลย พี่ว่านะ น้องสด จับไทกี้
บอกเพื่อนให้
<laughs> ไม่มีเบสิกอย่าง typegame ทำไม่ได้ <laughs> เหมือนหลงตัวเองไงก็ไม่รู้อะ อ่ะ เราจะมาวางฐานบ้านกันก่อนแล้วกัน จะได้ไม่หนักมากนะ ตอนนี้หนักมาก บ้านเป็นรูแบบ บ้านหลังเก่าก็เป็นรูอ่ะ คือมันจงใจมาก จงใจจะเอาบ้านกูได้ ให้ได้เลยใช่ไหม โอเค foundation อยู่นี่ เราก็จะมาตั้งนะฮะ เอาแล้วไง นี่แหละ นี่แหละประเด็น เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เงาจริงอ่ะ กูต้องพังประตูทิ้งเนี่ยนะ โอ้โห เอาน้องอยู่ไหนวะ เวรละ โอเค วางตรงนี้ไปก่อนก็ได้ โอเค คือเราวางตรงนี้ไปก่อน ส่วนนี้ไปก่อน ตรงประตูค่อยว่ากันแล้วกัน บิล พี่วางพื้นตรงประตูไม่ได้ว่ะ
ครับ
เราต้องพังประตูออก
พังเลย
พี่รู้สึกช็อกมากรู้ไหม ประตูนี่ไม่ได้ทำง่ายๆนะ
<laughs> ทำใหม่หมดเลย เหมือนได้ทำใหม่หมด
เห็นไหม พี่บอกแล้วเริ่มใหม่ทุกคลิป ไหนน้องบิวลองทักทายคนดูหน่อยสิ เงียบ
เก่า
เอ้า เอ้า ทักคนดูทักเขาทักกันว่ากรรมกันเหรอ
<laughs>
เอ้ย เราต้องทักแบบเฮฮาหน่อยสิ ทักกรรม
ผมพูดไม่เป็น
อ่ะ และไอ้ที่พูดอยู่นี่ไม่ใช่พูดใช่ไหม ไหนตอบพี่สิ
ไม่เคยชอบพูด
อ๋อ ไม่ค่อยชอบพูด ไปหาไม้กันมา พูดไม่เป็นนี่ผมสตันเลยนะ <laughs> สับ ตอนนี้เราต้องการไม้มากๆ เอาล่ะ ประตู <laughs> ก็ทำใหม่ โอ้ ชีวิตแม่งแบบ สร้างสรรค์มาก อะไรดีนะที่แบบเซิร์ฟนี้เขาช่วยเหลือนะ แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ ตัวผมก็ตายด้วย แล้วชื่อแม่งก็ไม่ขึ้น โคตรจะเซ็ง เซิร์ฟนี้โยนของก็ไม่ได้นะ หาย ของหายนะตอนนี้ โอเค เขาค่อยๆแก้กันไปนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วคนในเซิร์ฟอะครับ ผมบอกเลยว่าคนในเซิร์ฟนี้ใจดีมากๆ มากๆ ถึงมากที่สุด อย่าลืมนะฮะ มาเล่นกันนะฮะ เซิร์ฟที่ผมเคยบอกฮะ Good Gaming Thailand Colo นะ เดี๋ยว แล้วไม่ใช่มาถามผมอีกนะว่าเซิร์ฟอะไร Good Gaming Thailand Colo 24 นะ 24 ชั่วโมง โอเคนะ วันนี้ก็มาหาไม้นะ โอเค เราจะไปหาไม้กันเรื่อยๆ โอเค เราจะวาง Foundation ข้างหน้าก่อนละกัน เอาละ เอาละ น้องบิวเพื่อนเราทำอะไรวะ ฮะ อะไรนะ อะไรน้องบิว
เขางมของคืนอยู่
อ๋อ เอาเราหาไม้ มีเบอร์รี่กินก็โอเค หาไม้ได้เท่าไหร่ละ
อยู่ในตู้ข้างล่างนะพี่ ตู้ริมนู่น
ตู้ริมใช่ไหม ไอ้แล้วตู้ล่างบ้านเรานี่เอาไงวะเนี่ย
แต่ต้องทุบทิ้ง
เออ เดี๋ยวพี่เอาของออกมาก่อน โอ้โห มึงเอาอะไรมาใส่ไว้เนี่ย
ไปกินไฟเบอร์
มาเอาหินออกด้วยน่ะ
ที่ เพื่อนผมบอกจับบอนโต้
จับบอลโต เพื่อนมึงนี่สดจังเลยวะ
ขี้เกียจเก็บ เบอร์รี่
เอาสเตโกก็ได้มั้ง ไทกี้ก็ได้ เอาง่ายๆ เอาบอลโตฟาดทีเดียวก็ตายแล้วน่ะ บอลโตอะ สดจังเลย ทำไมสดกันอย่างนี้ วัยรุ่นสมัยนี้เลือดร้อนจังเลย แหม รีบร้อน อึ๊บ เราก็หาไม้ ตอนนี้คือทำบ้านให้เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวผมว่ามันจะยาวมาก ยาวมากๆเลยกว่าทำบ้านเสร็จ เราจะไปตอนที่บ้านเสร็จเลยดีกว่านะครับ ไปเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็ โอ้ หา ชิ้นส่วนในการทำบ้านนะ ชิ้นส่วน เรียกชิ้นส่วนเลยเหรอวะ <laughs> ส่วนประกอบ โอ้ มันก็ใช่ป่ะวะ โอเค เราหาวัสดุแล้วกัน อะ วัสดุในการทำบ้านเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นไม้ทั้งหลังแล้ว เพียงแค่ผมติดเพดานไป4ชิ้น ผมก็จะได้บ้านอย่างเสร็จสมบูรณ์อะไรของกูวะเนี่ย โอเคนะ ต้องแปลกใจนะ ทำไมมีประตูมีรั้วแล้วฮะ คือข้างบ้านเขาให้มานะ เขาบอกว่าจะได้ไม่ต้องโดนเจาะอีก ถึงว่าก็ดีนะฮะ อย่าพลาด อย่าพลาด พลาดทีนี่ จบเลย เรียบร้อย บ้าน มันช่าง เป็นบ้านที่ดูหรูนะฮะ ทำด้วยไม้โบราณนะฮะ โบราณไหมล่ะ ไม้ยุคไดโนเสาร์อะ ทุย <laughs> โอเค เอาของที่เหลือเก็บนะฮะ ตอนนี้ก็ เอาที่จำเป็นไป ทัดเอาไป เหล็กพังแล้วเก็บ นี่โยนทิ้ง แล้วก็ โอ้โห ไฟเบอร์ แม่งเต็มทุกช่องเลย อ่ะ เก็บไฟเบอร์ เอ้ย เอาอันนี้ นี่ แล้วเอาอันนี้มาครึ่งนึงก็ได้อ่ะ โอเค เราก็จะไปทำรั้วต่อนะฮะ ไปวางรั้วให้เสร็จ ผมไม่รู้ว่ามันจะพอไหมฮะ เท่าไหนเท่านั้นนะฮะ ป้องกันการโดนลุก ทุยลุกลานบ้าน โอ้ยทำไมกูเป็นอะไรนี่ โอเค เนื้อเน่าหมดแล้ว ไม่ได้กินเลยเนื้อเนี่ย เราต้องกะให้ดีนะฮะ เรื่องการวางกำแพงนี่แบบ ไม่ต้องพูดถึงอะ น้องบอกวางเบี้ยวครับพี่ <laughs> ผมนี่แบบฮะพี่วางเบี้ยวเหรออ๋อ ต้องเข้าใจว่าศิลปะในการวางนี่ชั้นสูงเกินไปนะฮะ มีประตูบ้านด้วยสิ นี่ก็เปิดรับคนอย่างเดียวเลย เราจะ วางประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องให้คนเข้า ปั๊บ อันแน่ โอเค โอ้โห หากบเหลามาเหลาได้ไหม <laughs> เอามีดมาตัดก็ได้ โอ้วางบ้านนี่แบบอัพเฟสมาก อัพเฟสจริงๆ โอเค เราจะ ให้มันประหยัดหน่อยนะ เราจะวางเว้นสักหน่อย ตรงไหม แน่นอนตรงอยู่แล้ว อ๋อ จะล้อมรั้วบ้านได้หมดไหมเนี่ย เขาบอกว่ามีอะไรช่วยเหลือก็บอกได้นะฮะ สงสัยเขาจะรำคาญผมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> บ้านโดนพังอ่ะ บ่น ผมก็บ่นอยู่ในเฟซนะ บ้านโดนพัง หนังพันอันน่ะ นาโกติกอีก400อ่ะ คนเริ่มแรกมันไม่ มันได้มาแบบ คนให้มาเงี้ย มันก็เสียดายของนะฮะ สำหรับคนเพิ่งเล่นอย่างผม เราต้อง กะขนาดให้สัตว์เราอยู่ได้ด้วยนะ ปุ๊บ ถ้าเราตั้งตรงนี้ เราตั้งตรงนี้นะฮะ มุมนี้ ปั๊บ โอ้ย ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่อยู่ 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 ไม่พอด้วย โอเค เราก็ จะปิดตรงนี้เลย กันคนเข้านะฮะ ป้าบ ตรงปะวะ เดี๋ยวดึงซ้ายหน่อยแล้วกันอันนี้ โอ้โห อ้าว อ้าว เดี๋ยวก่อนลูก อ๋อ โอเค โอเค นึกว่าวางไม่ได้ หน้าชาเลยนะ โอเค เราจะหมุนเข้าซ้ายหน่อยนะฮะ เยอะไปว่ะ <laughs> เยอะไป โอเค ไม่เป็นไร อะไรเนี่ย เอาวางตรงนี้ก็ได้อะ อ้าว อะไรของกูวะเนี่ย โอ้ วันนี้ เกะกะเป่งเลย วันนี้แล้ว นี่แล้ว นี่แล้ว น้องบิว
ครับ
อยากได้ที่ขี่ไอหัวค้อนไหม อยากได้ไหม
อย่า
อยากไปหาหนังมา 110
เฮ้ยไม่ต้องออกมันไม่มีประโยชน์
มันชนสัตว์ทีเดียวสลบนะ
เหมือนกับมันจะไม่มีประโยชน์เลย
มันชนสัตว์สลบได้นะ
จริงหรือเปล่า
อ้าวจริงสิ
โอเคโอเค
พี่จะโกหกทำไมอ่ะ โอเคฮะ ตอน
110
110 110
ครับโอเค
<laughs> โอเคนะ เอาละครับ เราก็วางหน้าที่นะเรียบร้อย วางหน้าที่เรียบร้อยนะ ถ้าทำไมกูวางไม่ได้เนี่ย โอเค วางได้ละ ปั๊บ โอเค ปึ๊บ ขาดเยอะเลยว่ะ ไม่ได้เรียนด้วย สงสัยต้องไปเรียนแล้วนะ อันนี้ มองไม่เห็นอะ ทำไงดีวะ เฮ้ย โอเค ประมาณนี้ โอเค ขาดเท่าไหร่วะ 1 2 3 4 ประมาณ 4 อัน สงสัยต้องเรียนว่ะ ผมกะไม่เรียนแล้วนะ ก็ต้องเรียน ป้าบ ใช้เท่าไหร่อะไรยังไง โอ้โห ใช้หนังด้วย พักไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ยังเป็นตอนกลางคืนอยู่นะฮะ เราจะไปในตอนเช้าแล้วกัน ตอนเช้าเราก็ จะไปลุยกันนะฮะ ไปฆ่าสัตว์กัน โอเค ตัวนี้เวลอัพ เพื่อให้เจ้านั้นเก่งขึ้น ข้าจะอัพความแข็งแกร่งให้เจ้า ฮ่าฮ่า ตั้งชื่อด้วย ตั้งชื่อด้วย ชื่อ อ๋อ รู้แล้วชื่ออะไร คิดออกละ แฮมเมอร์ <laughs> หัวค้อนไง ดีนะไม่ตั้งชื่อว่า Head Hammer ฮะ <laughs> โอเค โอเคครับ เราจะตัดไปในตอนเช้าเลยปรุย เอาละครับ ตอนนี้ก็จะไปล่าสัตว์กันแล้วฮะ รั้วนี้ค้างไว้ก่อน เดี๋ยวให้ทำ ไปกันบิว เราจะไปล่าสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของอาร์คนะ ไป <laughs> หัวเราะทำไม เดี๋ยวคนดูรู้ <laughs> จุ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 ไว้ จุจุไว้ สัตว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอาร์ค ไป วิ่งแข่งกันเปล่า วิ่งแข่งกับพี่เปล่า
ไม่ต้อง
อะไรวะ ไม่สู้อ่ะ เอาละตอนนี้ เราก็จะล่าสัตว์ นะฮะ สัตว์ตัวนี้นะฮะ ซึ่งมีลักษณะ ที่แบบ แข็งแกร่งมากฮะ เป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งมากใช่ไหม บิวใช่ไหม สัตว์ตัวนี้ แข็งแกร่งที่สุดในอาร์คและว่ายน้ำเร็วมากนะ
ใช่ครับ
ใน ทางทฤษฎีแล้วเขาได้ตรวจสอบมาแล้วว่าตัวนี้เป็นตัวที่ว่ายน้ำที่เร็วที่สุดนะฮะ ที่ไม่รวมกับสัตว์น้ำนะ <laughs> ป่า นั่นไงเจอแล้วเป้าหมาย เจอแล้วเก่งที่สุดในอาร์คเนี่ย จะแทงให้ลืมเลยมึงคอยดู <laughs> ลุ่ม เดี๋ยว นี่มันโดโด้ <laughs> นี่มันโดโด้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยหูมันให้หนังต้อง5เนี่ยอย่างนี้ต้องล้างเผ่าพันธุ์มาปะ
ทีละห้า
อ้าวทีละ5นี่ก็รวยนะ <laughs> ไปอุ้ยมีเรือด้วยพี่โคตรอยากได้เลย
เอาบอลโต้เลยไหมพี่
บอลโต โอ้โห เดี๋ยวใครมาจอดไว้นี่เนี่ย
เอ้ยไปยืนบนหินได้ไหม
ยืนบนหินยืนบนหินแล้วยิงได้นะไปบอกเพื่อนเราไปวิ่งไปเลย
ก็บอกนะ
เพื่อนหรือเพื่อนเราเฝ้าไทกี้อยู่
แต่ใช้ทรัพยากรเนี่ยอยู่ไปแป๊บนึงก็ได้อยู่
ยิงนานอยู่อ่ะโอ้อยากได้เรือมากเลย น่าขับ เอาละครับตอนนี้ก็ให้น้องไป ไอ้นี่ก่อนนะไปแจ้งเพื่อนก่อนว่า มีบนโตติดแงกอยู่นะฮะ เราก็จะทำการจับมันซะ นะผมคิดว่ายืนบนหินแล้วก็ยิงน่าจะได้อยู่ เวล60น้องเอ้ย พี่ก็ไปละ <laughs> จัดการเขาเองดีกว่านะพี่ไปแล้วพี่ไม่ยุ่งดีกว่า ถ้ามันจะเวลเยอะขนาดนั้นนะ เอาละตอนนี้เราก็มาหาหนังนะฮะเป็นทรัพยากรที่ต้องจำเป็นมากตอนนี้เนื่องจากที่โดนเจาะรูไปนะฮะที่เคยบอกที่บอกไว้ ว่า1,000 1,000นะ แม่งไม่ใช่น้อยๆอ่ะ เราก็วนเวียนมากับประติมากรรม <laughs> ประติมากรรมท่อนะ คือเขาสร้างเป็นขั้นบันไดนะฮะ ความเชดของก๊อกนั้นเป็นอะไรที่สวยมากนะฮะ แล้วเชดมันคืออะไรวะ <laughs> สร้างศัพท์ใหม่อ่ะ โอเค เอ๊ะเต่านี่ว่ะแล้วโดโด้มันหายไปไหนหมดวะเนี่ย วิลิงว่ะเวลอีก15เวลอะไว้เจอกันแล้วกัน15เวล จริงๆก็อยากจับเต่านะเพราะเต่ามันให้เยอะผมไม่ได้เอาหนังกระติกมาไงถ้าเอาหนังกระติกมานี่ก็จับแล้วเนี่ย เราจะไปหาหนัง เราจะฆ่าตัวไหนได้หนังวะเนี่ย ลิงสู้ไม่ได้แน่นอน โดโด้ก็ดูไม่ค่อยจะมีเลยอะแถวเนี้ย เอาง่ายๆแถวเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นสัตว์อะตัวอื่นเลย <laughs> นอกจากเต่าไทกี้ นะ นกแค่นั้นแหละ เนี่ยแหละลิงเนี่ยแหละแปลกประหลาด แต่อย่างว่านะฮะโซนนี้ก็มีลิงอยู่ ประปรายนะฮะจะสังเกตได้ว่าแมปผมเปิดกว้างมากนะฮะเพราะว่าผมไปเล่นกับ น้องเขามานะฮะน้องกาลาลาโรสนะฮะ ต้องลิ้นดีนะฮะ <laughs> ลิ้นดีเหมือนน้องเขาอะ กาลาลาโรสอะ เล่นอะไรของกูเนี่ย โอเค เราก็ มันเงียบอะ มันเงียบ มันไม่มีตัวอะไรให้แบบ ให้เราฆ่า เฮ้ย หมู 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 จะไหวปะวะ ไหวอะ แต่มันวิ่งหนีเนี่ย ประเด็น โอ้ อย่าวิ่งดิวะ เอา ติดหินนะ ติดหิน โดน จิ้ม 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 ตาย ตาย ตายดิ ถึกจังวะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 มึงนี่สายวาร์ปอีกแล้วเนี่ย ตาย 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 ตายดิ ตาย เอ้ย ติดหิน เสร็จ เสร็จโจร เสร็จโจร เรียบร้อย เฮ้ย เอาหนัง เอาหนัง ทำไมได้แต่เนื้อ อ๋อ สงสัยตัวนี้เนื้อเยอะ หนังไม่ค่อยได้ เอาหนัง4ละ หนัง4 หนัง5 หนัง5 หนัง7 หนัง7แล้วครับ หนัง7แล้ว นิ่งเลย ได้เนื้อมา27ชิ้น โห กลับแล้วครับ <laughs> วินาทีนี้กลับบ้านนะ ไปย่างเนื้อ โอเคฮะ ทรัพยากรตอนนี้ ได้หนังมาก็ ยังทำอะไรไม่ได้นะ ยังทำอะไรไม่ค่อยได้ เราจะกลับบ้านไปย่างเนื้อก่อนอันดับแรก เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อจะเน่า มันจำเป็นมากในการดำรงชีวิตเนี่ยเนื้อเนี่ย ฮะ เล่นแล้วจะเข้าใจนะครับ เล่นแบบ survival อย่างนี้ ใช้ชีวิตในเป็นกลุ่มอย่างนี้นะ เราเป็นหัวหน้าเผ่า เราต้องดูแลลูกน้องเผ่าให้ดี อย่าให้ขาดตกบกพร่อง เลี้ยงฮะ <laughs> ต้องเลี้ยงแบบ คุณหนูอะ กินน้ำได้ไหม โอเค กินละ โอเค เราจะวิ่งกลับบ้านนะ ใส่เกียร์ไปเรื่อยๆ อุ๊ย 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 เสียงดีโร่นี่ว่ะ บ้านนี้เขาเลี้ยงดีโร่ว่ะ นี่มัน กำแพงแบบอินดี้นี่ว่ะ สร้างซ้อนกันนะฮะ แล้วก็เป็นไม้เป็นหินเป็นฟาง โอเคนะ บ้านนี้น่าชื่นชม เราก็ ไป เราจะไปสนใจเขา เลย เอาแล้วครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ย่างเนื้อกันก่อนนะ ปรุงให้สุกให้อร่อยนะ ฝีมือเชฟ typegame คือมันแค่เอาย่างในไฟปะวะ โอเค เราจะมาสร้างรั้วต่อนั่นเองนะฮะ เราจะตั้งมันตรงเนี้ย ตั้งต่อเลย ป้าบ ตั้งนี้ ตั้งฝั่งนี้ด้วย โอเค เอาเว้นเยอะไปปะวะ ประมาณนี้เนาะ อ๋อ one two three four ปั๊บ โอเค วางยังตรงอยู่ โอเค ยังตรงอยู่ นี้ชิดหน่อย ชิดหน่อย ชิดในพี่ ชิดใน โอเคนะ ส่วนนี้ก็เป็นปิดท้ายนั่นเอง ปิดท้ายต้องปิดดีๆหน่อย เรียบร้อย บ้านเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห ไป เข้าได้ทางเดียวนะ โอ้โห ดูดิ รอบนี้แม่ง ใครจะมารื้อบ้านกูอีก <laughs> รื้ออีกนี่ ไม่เล่นแล้วนะ <laughs> เหนื่อย อย่ามาบอมบ้านผมเป็นพอนะฮะ ขอเว้นที่นี้ไว้ให้กับผมสักที่หนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอะไร มันคืออะไร เดี๋ยว บอนโต เอ้า บอนโตทำไมเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว ทำไมเป็นอย่างนี้วะ มันวิ่งหนีอะไรมา เดี๋ยว เอ้า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนี่หวะ มันโดนใครกัด เหมือนมันโดนตัวอะไรกัดอยู่นะ ชะงัก ชะงัก เอ้า โอ้โห โอเคฮะ ถึงว่าเราสำเร็จลุล่วงนะฮะ เกี่ยวกับบ้านนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าครบองค์ 100% นะ น้องโอก็อยู่นี่นะฮะ เพื่อนน้องบิว โอเค แล้วน้องบิวไปไหนวะ หายนะฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้านะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะฮะ ชอบยังไงก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วย อย่าลืมนะครับ กด Subscribe Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแคตเตอร์นะครับ โอเค ติดตามใน part หน้า part นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ